สวัสดีครับ เติมสต็อกอีกแล้ว Bridgestone เอ ที เอช ที ครับผมนี่ เอ ที สองห้า หกห้าสิบเจ็ด สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก เข้าแล้วนะครับผมแล้วก็สองห้า หกสิบ สิบแปด เติมสต็อกเพิ่มอีกแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน สี่ ปี หกแปด ครับผม จัดโปรนะครับ ถึงวันที่ สิบ เดือน ห้า ปี หกแปด นะครับผม เราจัดโปรอยู่ตอนนี้ลดทุกชุดนะครับ ชุดละ ห้าร้อย บาท สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย มีเริ่มต้นตั้งแต่ขอบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ครับผม เอช ที เอ ที ลดทั้งหมด สนใจนี่มีหมดเลย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เอช ที เอ ที นะครับผม อันนี้เติมสต็อกนะ ข้างบนมีอีก ผมมีเยอะมาก เฉพาะยาง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มีประมาณ สามร้อย เส้นได้ครับผม สนใจติดต่อได้เลย ไมล์ยางป้ายแดงลำกาของ หก สนใจโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ สลับยางใส่ถ่วง เปลี่ยนจุ๊บลมให้เรียบร้อยครับผม หลังการขายสลับยางฟรีทุก หมื่น กิโลนะครับ ตลอดอายุใช้งานไม่ใช่สลับ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งนะครับผม สนใจก็รอรับสายอยู่ครับ เข้ามาใช้บริการได้เลย สวัสดีครับ